รัฐบาลกัมพูชาในยุคนั้น โดยเฉพาะภายใต้พระราชอำนาจของสมเด็จพระนโรดม สีหนุ ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา การออกกฎหมายจำกัดสิทธิของชาวเกาะกงเชื้อสายไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก รัฐบาลกัมพูชาได้ออกกฎหมายเพื่อควบคุมการใช้ภาษาไทย ซึ่งในอดีตเคยเป็นชื่อจังหวัด ปัจจันตคิรีเขต ของไทยในหมู่ชาวเกาะกงเชื้อสายไทยโดยเด็ดขาด มีมาตรการสำคัญดังนี้ หนึ่ง ห้ามพูดภาษาไทย หากพบว่ามีการพูดภาษาไทย จะถูกปรับคำละ ยี่สิบห้า เรียว และเพิ่มเป็น ห้าสิบ เรียว ในปีถัดมา สอง ห้ามครอบครองเงินไทย และหนังสือภาษาไทย หากพบว่ามีการครอบครองสิ่งเหล่านี้ในบ้าน เจ้าหน้าที่จะยึดและทำลายทันที นโยบายเหล่านี้ไม่เพียงแต่จำกัดสิทธิทางวัฒนธรรม แต่ยังสร้างความหวาดกลัวในหมู่ชาวเกาะกงที่มีสายสัมพันธ์ทางชาติพันธุ์กับไทย ข้อกล่าวหาทางการเมืองและความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พระนโรดมสีหนุนายกรัฐมนตรีได้ประกาศว่าพบเอกสารคอมมิวนิสต์ในพื้นที่เกาะกง ซึ่งเอกสารบางส่วนเขียนเป็นภาษาไทย พระองค์จึงมีพระราชวินิจฉัยว่ากลุ่มเขมรแดงได้รับคำสั่งจากนายต่างชาติเพื่อยุยงให้ประชาชนเขมรแปลกแยกจากสังคมกัมพูชาและพรรคสังคมราษฎร์นิยม ฟุนซินเปก ที่พระองค์ก่อตั้งขึ้น การประกาศดังกล่าวทำให้ความหวาดระแวงต่อชาวเกาะกงเชื้อสายไทย ทวีความรุนแรงขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า มีรายงานการเสียชีวิตหมู่ ชาวเกาะกงเชื้อสายไทย กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน โดยจาเรียง อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งกัมพูชา ได้บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ คำพูดสะท้อนความคิดของผู้นำ จากบันทึกของจรัญ โยบรรยง ในหนังสือ รัฐบาลทมิฬ ได้อ้างคำพูดของ ลอนนอล ซึ่งเคยทำงานใกล้ชิดกับเจ้าสีหนุ และตอนหลังคือ จอมพลลอนนอล และได้เป็นประธานาธิบดีของประเทศกัมพูชาในภายหลัง โดยกล่าวถึงชาวเกาะกงเชื้อสายไทยในเชิงเย้ยหยันว่า คนไทยเกาะกง แม้ว่าจะสูญหายตายจากไปสัก ห้าพัน คน ก็ไม่ทำให้แผ่นดินเขมรเอียง ผลกระทบระยะยาว เหตุการณ์ความรุนแรงและนโยบายจำกัดสิทธิ ทำให้ชาวเกาะกงเชื้อสายไทย จำนวนมาก ต้องอพยพข้ามชายแดนมาพึ่งพิงแผ่นดินไทย ในจังหวัดตราด แต่การอพยพดังกล่าว ได้นำไปสู่ปัญหาสถานะบุคคล ของชาวเกาะกง ที่ยังคงเป็นประเด็นจนถึงปัจจุบัน บทเรียนจากอดีต เหตุการณ์นั้นสะท้อนถึงผลกระทบของความขัดแย้งทางการเมือง และชาติพันธุ์ที่ส่งผลต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาในยุคนั้น ไม่เพียงแต่สร้างความสูญเสียแก่ชีวิต และวัฒนธรรมของชาวเกาะกงเชื้อสายไทย แต่ยังทิ้งรอยแผลเป็นที่ยังไม่ลบเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์ทั้งสองประเทศ